สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกันยามมื้อคืนล่ะครับมื้อนี้ก็ว่าสิไปหาไต่เห็ดปวกล่ะครับมื้อนี้มันสิคือบ่มื้อนี้ <laughs> จักสิออกหลายหรือสิออกบ่ออกบ่บ่ฮู้ดอกครับไปครับบัดเนี่ยพุ่นละขึ้นไปถึงพุ่นละครับไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานครับไปครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับมีหอยสร้างด้วยครับเนี่ยเนี่ยครับมื้อนี้ก็ถือว่าต้องระวังแน่ล่ะครับเนี่ยเพราะว่าหอยสร้างมันลงมาครับมื้อนี้เนี่ยหอยบางใหญ่เลยครับบ่แม่นหอยน้อยๆเด้อค่ะนะครับลมหอยสร้างนะครับมันว่ามื้อนี้ก็ต้องคอยระวังนำแน่ล่ะครับเก็บแต่เห็ดบ่ได้ต้องเงยหน้าแน่ชุดแรกครับขาเน่าครับขาบ่ดีปานใดก็เลยได้ตัดขายาวเสียดายอยู่ครับมันอยากเฒ่าเนี่ยอืมมากลางคืนเนาะ อืมผุผุครับเอาบ่ได้ ขามันบ่ดีนะครับ เห็ดปวกภูเขาเนี่ยมันบ่คือเห็ดปวกอันนั้นครับ ได้ดอกเดียว ขาบ่ดีอีหลีครับ ขาเน่าหมด ดอกบานเนี่ยก็สร้างมันเนาะครับ กินได้คือเก่าล่ะ อืมพอฮอดเห็ดหน้าเขียวครับเบิ่ง เห็ดหน้าเขียวดอกบางงามเลยครับ เอากันตัว งามปานนี้ ขาเน่าหมดครับ โอ้นี่เป็นเชื้อรา เก็บบ่ได้ อืมดอกนี้บักใหญ่เลยครับ อืมดอกนี้คือเฒ่าแท้ เอาได้อยู่ดอกครับ <laughs> โอ้ยบ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว
ทางเขาท่านเขามาตัวมามันเห็นเอา มันคือมันยากอยู่ตัวไป ข้าวเต่า
เอาละครับบัดเนี่ยก็มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาหรือว่าไต่เห็ดล่ะครับค่ำคืนนี้นะครับก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเฮาซ้ำนี่ล่ะครับมื้อเนี่ย หมานบ่หลายครับ พอได้เจียวนึงนี่ล่ะคันมันแกงก็ได้ถ้วยนึงน้อยๆล่ะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะครับเห็ดมันบ่เป็นตาหาต่อผมก็เลยสิกลับบ้านครับจังใดก็ลุ้นเห็ดดินเห็ดหยังเทิงเขาพุ่นดีกว่าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม